มาเจอกันร้านต่อไปเลยนี่สวัสดีคุณอ้อมจั๊ก กะหราดการ์เด้น
สวัสดีค่ะ
นะครับ วันนี้คุณอ้อมนะครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรฝากเบอร์โทรให้หน่อย
063 นะคะ 639 9738 ค่ะ
ครับผมขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วเนาะมา วันนี้มีอะไรมามั่งครับสำหรับจั๊กกะหราดการ์เด้นนะครับ
วันนี้มี
ซานาดูใช่ไหมครับ
เบอร์ ใช่ค่ะ
โอ้ในกระถางสวยมากบอกเลยเท่าไหร่ครับเนี่ย
200 บาทค่ะ
200 บาทอันนี้คือมีค่าส่งเนาะ
ส่งให้ เดี๋ยวถ้าสั่งหลายต้นนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ถ้ามีหลายต้นนะ
ครับ นี่นะซานาดูนะครับในกระถางเบลล่าสีขาวสวยมาก มาตัวข้างหลังคือ
พับพึ่งด่างนะคะ
ทำไมพับปลึงเรื่องนี้ใบเขาใหญ่มากครับ ใหญ่มากนะ
ต้นสมบูรณ์ด้วยนะคะ สวยมาก ดอกสีขาวหอมนะคะ ต้นนี้อยู่ 250 บาทนะคะ
เท่าไหร่ครับ 250 บาทนะจ๊ะ นี่มาดู
แล้วก็เศรษฐีวินสันนะคะ
ครับเป็นเศรษฐีวินสันนะครับ
เป็นลูกผสมนะคะ
ครับครับ
ถ้าแท้ก็จะแพงหน่อยนะ 2-3 พันนะ
ครับก็
แต่อันนี้ก็ลูกผสมก็ไป 350 บาทนะคะ
ครับก็ต้นไม้นะครับน้องตามวิดีโอเลยนะครับเท่าไหร่นะ
350 ค่ะ
350 บาทนะครับโอ้ยด่างเต็มเกือบเต็มใบเลยนะ
อันนี้สยามซิลเวอร์นะคะ
ตัวนี้คือ สยามซิลเวอร์เป็น
ลิ้นมังกรค่ะ
ลิ้นมังกรเนาะ
250 ส่งฟรีค่ะ
250 บาทนะจ๊ะ
อันนี้เป็นครีบประวันด่างนะคะ
โอ้ นี่นะด่างสวย
นี่ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ 350 ส่งฟรีนะคะ
350 บาทนะครับรวมจัดส่งเลย
อันนี้ใบเดียวนะคะ ใบใหญ่ใบเดียวนี่ 250 นะคะ
ตีเป็นใบครึ่งนะครับมีใบเล็กๆตรงนี้นิดนึงใบครึ่ง250
อันนี้ก็สยามซิลเวอร์เหมือนกัน
อันนี้ สยามซิลเวอร์เหมือนกัน
อันนี้ 200 นะคะ
200 บาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้คือรวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้านะครับด่างนะ
ด่างนะคะ 150 นะคะ
มี2กระถาง3กระถางนะจ๊ะ150 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยว
อันนี้นะคะคลีโอพัตตานะคะ
ขอ อ๋อคลีโอพัตราเป็นลิ้นมังกรเหมือนกันเนาะ
ค่ะเป็นลิ้นมังกรค่ะ 250 บาทค่ะ
โอ้ 250 บาทจ้าตัวกวักดำตัวนี้
100 บาทนะคะ ส่งฟรีเลยนะ
100 บาทจ้า100 บาท กวักมรกตเขียว
เดี๋ยวเอากอกมรกตเขียวนะคะ กระถางละ อันนี้ 250 นะคะกระถางเบลล่านะ
เป็นกระถางเบลล่านะครับ250 บาท
อันนี้100 เอ้ย200 บาทนะคะ
200 บาทนะครับสำหรับกระถางขาวเนาะแล้วก็
ใบเลื่อยสีทองนะคะ
ใบเลื่อยสีทองนะจ๊ะ
250 นะคะ
250 บาท
เอามาทางนี้นะคะ ชวนชม
นี่ชวนชมอุ้ยอยู่ในเบลล่าแล้วก็สวย
250 นะคะ เพราะว่ากระถางใหญ่นะคะ ส่งให้ฟรีนะ
โอ้โหนะครับอยู่ในกระถางสวยๆเลยจ้า
แล้วก
ตัวนี้คือ
็ อันนั้นคือกวักมรกตยอดทองด่างนะคะ ดูใบด่างเขาใบคู่ล่างอะค่ะ ใบแม่ของเขานะคะด่างนะคะ
นี่นะยอด
ยอดทองด่างนะคะ
วิหายากนะครับตัวนี้ยอดทอง
200 บาทนะคะ
200 บาทเอง
เลี้ยงมา 2 ปีแล้วได้แค่นั้นนะคะ
โอ้โหราคาสุดคุ้มนะครับยอดทองด่างนะจ๊ะ200 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ มาตัวนี้
อันนี้ก็คือยอดทองนะคะ
อ๋อตัวนี้เป็นยอดทองนะครับ
ใช่ค่ะ ยอดทองอันนี้
แต่ฟอร์มใหญ่นะตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวด่างนะครับ
350รวมส่งค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่ด่างนะคะ เป็นยอดทอง
350 บาทจ้า
เอายอดใหม่เข้ามาก็จะเป็นสีทอง อันนี้ก็จะเริ่มสีเขียวนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนั้นนะคะ ว่านเมตตามหานิยม
ว่านเมตตามหานิยมนะครับในกระถาง
100 บาทนะคะ
ทรงอะไรเนี่ยมีภาษาจีนด้วยสวยงาม
100 บาท ถ้าสั่ง2 กระถางขึ้นไปนะคะ
100
จะส่งให้ฟรีนะ
100บาทเท่านั้น
ถ้าสั่งกระถางเดียวนี่ขอคิดค่าส่งนะคะ
อันนี้คือ
อันนี้คือพาร่ำรวย
พาร่ำรวยนะครับ
อโกนิมานะคะ100 บาทงั้นค่ะ
100 บาทเท่านั้นเอง สวยมากครับ
อันนั้นคือเศรษฐีก้านทอง
นี่เศรษฐีก้านทองเศรษฐีก้านส้มนะครับมี
เศรษฐีก้านทองก้านทอง
2 ต้น
สอง อันนี้เอาไป150
นะ
บาทส่งฟรีค่ะ
โอ้โห150 บาท
แค่กระถางก็คุ้มแล้วนะคะ
ส่งฟรีนะครับไปตั้งปุ๊บสวยปั๊บเลยนะ
อันนี้แสงเงินแสงทองค่ะ
แสงเงินแสงทองนะครับ
100 บาทค่ะ
100 บาทนะครับในกระถางทรงกระถางธูปแบบจีนนะ100 บาท
กระถางทู อันนี้ค่ะหมากผู้หมากเมียนะคะ
นี่ หมากผู้หมากเมียเฮ้ยตัวนี้คือลายดีมาก
250ส่งฟรีนะคะ
250 บาทนะครับ มาดูโซนนี้ครับโซนไม้ด่างวิพินนาคใช่ไหมเนี่ย
พินหน้าค่ะ
โอ้ยพินนาค
อันนี้ใบแม่เขานะคะ
นี่เป็นไม้วางข้อนะครับนี่ใบแม่นะ
ไม้วางข้อ
งอกมาแล้วนะครับ1ใบเนาะนี่1ใบนะกับ1หลอดกำลังจะกลางนะครับราคาหน่อยครับ
1,500 บาทค่ะตามป้ายเลยนะคะ
โอ้ 1,500 บาทครับ
ส่งฟรีนะคะ
แล้วตัวนี้คือฟิโลหูช้างเนาะ
ที่โลหูช้างค่ะ
ด่างสวยๆเลยนะจ๊ะด่างสวยๆเลยนะจ๊ะ
เหมือนมันย้อนแสงไหม
เท่าไหร่เอ่ย
550ค่ะ
550 บาทจ้า ไวโอลินครับ
ไวโอลิน 1,000 บาทนะคะ ไม้วางข้อนะ
รวมส่งเลยเนาะส่งฟรีใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่งฟรีกันเลยนี่นะ แนะนำเลยนะครับตัวนี้รวมส่งแล้วแค่ 1,000 บาทเองนะ มอนสเตอร่านะครับอัลโบเนาะ
3 ใบนะคะ แล้วก็ใบแม่อีกหนึ่ง
นี่นะครับเป็นไม้ฟอร์ม4ใบนะครับงอกมาแล้ว3ใบเนาะ ราคานะครับเท่าไหร่เดี๋ยวดู
800 บาทค่ะ
800 บาท มาดูกันต่อครับแนะนำหน่อยมาแนะนำหน่อยเร็วๆ
เศรษฐี เศรษฐีเงินหนานะคะ850 บาทนะคะ
นี่นะครับต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่นะแล้วก็มีต้นเล็กเนาะ ต้นเล็ก750 บาทนะครับด่างแล้วนะด่างชัดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ย
พัดโบกด่างค่ะ
พัด
450 บาทค่ะ
450 บาทจ้ามาดูกันครับโซนข้างหน้าหน่อยวิ
ช้าง
หูช้างด่างเหลืองเนาะ
300 บาทนะคะ
โอ้ แล้วก็นี้นะครับกระถางละ50 บาทเนาะ
ขันหมากราชา50 บาท
นี่ก็50 บาท
ลิ้นมังกร50 บาท จินนี่เอาไป100พอ
จินนี่เอา100พอจาก150
100นะคะ อันนี้เสน่ห์จันเงินนะคะ
เสน่ห์จันเงินนะครับฟอร์ม3ใบนะครับ190
190 บาท
บาท
พาร่ำรวย พาร่ำรวย100 บาท
100ครับ มาต่อกันที่คือ
อันนี้คือนาคราชก้านดำนะคะ150 บาทส่งฟรี
มี 2 กระถางนะครับ3ใบใบใหญ่กับ4ใบใบเล็กนะครับ150 บาท
ส่งฟรีนะคะ
โชคเก้าชั้นฟอร์
โชค 9ชั้น290 บาทนะคะ
มเล็กๆด่างแล้วนะครับด่างแล้วนะ290 บาท
อันนี้โชค9ชั้นอันนี้นะคะ
อันนี้ด่างสวยทุกต้นเลยนะครับ
690 บาทนะคะ
มี 4กระถางนะครับมี4กระถางนะ690 บาทจ้า
อันนี้ต้นใหญ่แย้
นี่ใหญ่แยะนะครับใครหาอยู่นะใครหาอยู่นะมีต้นเดียวเนาะ
150 บาทค่ะ
150 บาทนะครับแล้วก็ไตคัลเลอร์นะครับ
100 บาทค่ะ
โอ้โหอดีตไซส์นี้ต้องมีเงินแสนนะตอนนี้เหลือ100 บาทเท่านั้นนะครับ ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ฝากช่องหน่อยนะคะช่องจั๊กกะหราดการ์เด้นนะคะ แล้วก็ทางเพจ จั๊กกะหราดการ์เด้นเหมือนกันนะคะแล้วก็เบอร์โทรนะคะ 0636399738 นะคะ add ไลน์ได้เลยนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณอ้อม
สวัสดีค่ะ